ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 23 เดือน 4 กันนะครับผม สภาพอากาศของวันนี้จะมีอะไรเข้ามาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศฝนตกธรรมดานะครับผมทั้ง 2 ช่วงเวลาเลย ช่วงแรกจะเป็น 11:41 ถึง 12:41 ช่วงต่อไปจะเป็น 20:52 ถึง 21:52 นะครับ เข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับผม มาดูในเขตจับระดับต่ำเลยนะครับ มาที่สภาพอากาศฝนตกธรรมดาก็จะมีโปเกมอนตามนี้นะครับผม เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยนะครับผม สภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ก็สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบาย